สมันตาจักวาเลสุอัตจกจันตุเทวตาสัทธรรมมุนิราชาสสุนันตุสักขโมคขะทังสเคกาเมจารุเปกิริสิกราตเตจันตาลิเควิมาเน ที่เปรเทจะคาเมตตารุวานาคาเนคหวัตุมหิเคเตอุมมาจายันตุเทวาจรทราวิสเมยัคคันทัมพนาคา ติธันตาสติเกอย่างมุนวරวจนาສาทวเมสุนั้นตู ทํามาสවනกลอยมพธันตา ทํามสวනกลอยมพธันตา ทํามาสවනกล อายำพาทันตา